มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องครับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับรัฐบาลยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและกากอุตสาหกรรมรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับโดยเพิ่นได้มีการปรับปรุงประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่บ่ใช้แล้ว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับประกาศนั้นก็มีข้อกำหนดไว้ว่าผู้ที่ก่อกำเนิดของเสีย หกหมื่นหกร้อยสามสิบแปด โรงงานทั่วประเทศต้องมีการส่งรายงานประจำปีภายในวันที่หนึ่งเมษายนของปีถัดไปในส่วนของผู้รับบำบัดกำจัดของเสียคือโรงงานลำดับประเภท หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า และก็หนึ่งศูนย์หก จำนวน สองพันห้าร้อย โรงงานทั่วประเทศต้องส่งรายงานประจำเดือนเกี่ยวกับการจัดการวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปซึ่งตามประกาศฉบับนี้ก็ต้องมีการรายงานข้อมูลเทื่อแรกในวันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ฝ่าฝืนบ่ส่งรายงานหรือว่าส่งล่าช้าก็สิมีโทษปรับสูงสุด สองหมื่น บาทรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่บ่ได้รับขออนุญาตการจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องกระทรวงอุตสาหกรรมสามารถเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานได้บ่ให้ดำเนินกิจการต่อครับการเฮ็ดแบบนี้ครับเกษตรแนวหูว่าโรงงานที่ผลิตสินค้าต่างๆทั่วประเทศหรือว่าอิหยังก็ตามแต่นี่ผลิตขยะประเภทใดออกมาแน่และโรงงานที่รับบำบัดรับกำจัดนั้นได้จัดการขยะอย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อบ่ให้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนสุผู้สุคนหรือบ่มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ